ตลาด LiVEx หรือ Live Exchange คืออะไร ไปดูกันครับ ตลาด LiVEx หรือ Live Exchange ในบทที่ 1 หมวดที่ 1 ของหลักสูตร IC License นั้น คือตลาดที่ขายหุ้นของบริษัทขนาดกลางและบริษัทที่มีการเริ่มต้นกิจการหรือเขาเรียกว่า SME หรือ Startup นั่นเองครับ แต่ SME หรือ Startup ก็ต้องเป็นบริษัทที่เป็นมหาชนแล้วเท่านั้น ซึ่ง SME หรือ Startup นั้น มีความเสี่ยงสูง ผู้ที่จะมาลงทุนได้จึงต้องมีความรู้ ไม่ใช่ใครก็ได้มาลงทุน เหมือนกับตลาดเซ็ตในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย หรือตลาด MAI ที่เป็นของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย แต่อย่างไรก็ตาม ตลาด LiVEx หรือตลาด Live Exchange ยังเป็นบริษัทลูกของเซ็ตหรือตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอยู่นั่นเองครับ ถ้าท่านใดสนใจเกี่ยวกับหลักสูตร IC License สามารถติดตามผมได้ตามที่อยู่ที่จะขึ้นให้หลังจากนี้ แล้วเจอกันครับ